สิ่งที่มักเข้าใจผิดเกี่ยวกับหน่วยโมล น้องๆรู้จักหน่วยโมลไหมคะ หน่วยโมลเนี่ยเป็นหน่วยที่ใช้ในการวัดปริมาณสาร คล้ายๆกับว่าถ้าในปัจจุบันเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราสิ่งของเราก็ใช้หน่วยเป็นกรัม หรือถ้าเราไปซื้อน้ำเราก็ใช้หน่วยเป็นลิตรอย่างเงี้ย หรือไปซื้อดินสอซื้ออะไรเราก็ใช้ว่าซื้อ1โหล แต่ถ้าในกรณีที่เป็นสารหรือเป็นอนุภาคต่างๆเนี่ยเราก็จะเรียกหน่วยนั้นว่าเป็นหน่วยโมล คล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกับเราไปซื้อของ1โหล แต่ถ้าเป็นสารก็จะเป็น1โมลนั่นเอง และสิ่งที่มักเข้าใจผิดก็มักจะเข้าใจว่าโมลเนี่ยเราจะใช้กับอะตอมเท่านั้น แต่จริงๆแล้วในหน่วยโมลเนี่ยเราจะใช้กับทั้งอะตอม ไอออน โมเลกุล ถ้าเป็นอะตอมก็อย่างเช่น copper 1อะตอม ถ้าเป็นไอออนเช่น copper 2บวกอย่างเงี้ย ถ้าเรามีประจุเราก็จะเรียกว่าเป็นไอออน หรือจะเป็นโมเลกุลเช่น สารประกอบเช่นพวกน้ำ H2O ก็จะกลายเป็นโมเลกุล เพราะฉะนั้นหน่วยโมลใช้ได้ทั้งอะตอม ไอออน โมเลกุล ไม่ได้ใช้แค่อะตอมเท่านั้น อย่าเข้าใจผิดกันนะคะ มาเก่งเคมีกับครูนิดพิชิตเคมี เคมีออนไลน์เข้าใจง่ายง่ายอย่ากลัวที่จะก้าวไปอย่างช้าๆ แต่จงกลัวที่จะได้อยู่นิ่งเฉย หลายๆคนคิดว่าเราทำแล้วมันไปช้าๆ แล้วก็กลัวไม่อยากทำ ก็เลยคิดที่จะอยู่แบบนิ่งๆเฉยๆ ระหว่างไปถึงเป้าหมายอย่างช้าๆ เราก็ไปถึงนะ แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆ นิ่งๆ เราไม่มีทางถึงเป้าหมายนั้นแน่นอน ลุยค่ะ